สวัสดีครับทุกคนก็ขึ้นเรืออีกแล้วครับ จะไปเกาะพะงันดอนสักขนอมเนี่ยครับปลาโลมาสีชมพูด้วยนะครับ วันนี้จะเจอไหมครับ ถ้าโชคดีนะครับ อาจจะเจอโลมาสีชมพูนะครับแถวนี้จะมีโลมาสีชมพูอาศัยอยู่ นะครับจะเห็นได้เยอะที่สุดก็ประมาณ แถวขนอมอ่าวขนอมดอนสัก ประมาณนี้นะครับ วันนี้เราจะโชคดีหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับเดี๋ยวจะเดินดู พาทุกคนเดินดูนะครับ รอบๆ ยังไม่เห็นปลาโลมาสีชมพูนะครับ ทุกคนตรงนู้นก็เป็นท่าเรือของ ราชาเฟอรี่ ไม่รู้อยู่บริเวณไหนนะครับ โลมาสีชมพู ผมก็ไม่มีข้อมูลนะครับ ว่าโลมาสีชมพูจะ มาให้เราเห็นช่วงเดือนไหนนะครับ รู้แต่ว่าอยู่ช่วงแถวดอนสัก ขนอม แถวเนี้ยครับจะมีโลมาสีชมพูอาศัยอยู่นะครับ อากาศวันนี้นะครับก็กำลังเย็นสบายนะครับ อยู่ที่ 29 องศานะครับ ต่ำสุดที่ 27 องศานะครับ การเดินทางไปเกาะพะงันนะครับ ก็อยู่ประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าๆนะครับ ก็จะอยู่หลังเกาะสมุยนะครับ ไปทางนู้นนะครับทุกคน อันนี้เกาะสมุยนั่นเกาะพะงัน อ้อมไปทางนี้ นะครับ เปิดแล้วครับทุกคน เดี๋ยวรอ ถอดหมอนหนุนล้อก่อนนะครับ แล้วค่อย เคลื่อนรถนะครับ ประตูกำลังเปิดนะครับครับ ประตูเปิดแล้ว ยินดีต้อนรับสู่เกาะพะงัน เดี๋ยวเจ้าที่เขาจะ เตรียมเชือกรองหนุน ระหว่างแรมนะครับ ข้อต่อ นะครับ เดี๋ยวเจอกันบนเกาะเลยครับทุกคน